ถามเข้ามาที่ผมเนี่ยบอกว่าอาจารย์ นะพระเนี่ย ที่วางในรถเนี่ย ผมเห็นเขาวางไม่เหมือนผมอ่ะ ผมวางหันหน้าเข้าหาผมแต่ที่อื่นเขาวางหันหน้าออก อันไหนถูกต้องจะวางหันหน้าออกดีหรือจะวางหันหน้าเข้าหาคนขับดี นะผมบอกอย่างนี้นะครับว่าการวางพระในรถ ได้ทั้งสองอย่างครับไม่มีปัญหาครับท่านจะหันออกหันเข้าเป็นสิทธิ์ของท่านนะถ้าหันเข้าท่านก็ไหว้เป็นที่พึ่งทางใจหันออกก็คุ้มครองนะคุ้มครองท่านนะครับนะอย่างนั้นนะแต่จริงๆเนี่ย ทั้งสองอย่างเหมือนกัน นะเหมือนกันไม่มีอะไรผิดหรอกนะครับแต่สิ่งที่ผิดนะแล้วก็แนะนำว่าไม่อยากให้ท่านไปวางก็คือพระโลหะองค์ใหญ่ๆฮะ นะถ้าเลย3 นิ้ว3 นิ้วก็ยังนะถ้าเป็นโลหะก็ผมก็ยังไม่แนะนำสนับสนุนนะ ถ้าเป็นโลหะนะ3 นิ้วนี่ก็ถือว่านะถือว่ามีน้ำหนักนะฮะ นะถ้า5 นิ้วเนี่ย แต่9 นิ้วไม่มีใครคงไปตั้งหรอกนะฮะนะส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับมี3 นิ้ว7 นิ้วเนี่ยถ้าองค์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เข้าไปตั้งในรถนะฮะแล้วโดยเฉพาะไปวางไว้บนคอนโซลรถเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับนั้นเนี่ยท่านต้องดูนะว่าเวลาที่ท่านไปวางไว้เนี่ยนะวางไว้รถมันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับนะเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าท่านติดในคอนโซลเนี่ยติดแน่นแล้วไม่เป็นปัญหาหรอกท่านรู้ไหมฮะว่าเวลารถชนแรงๆเนี่ย เอาไม่อยู่เหมือนกันนะมันกระเด็นหลุดออกมาเนี่ยยิ่งเป็นพระที่มีเกศแหลมๆเนี่ยนะครับนะถ้าหลุดมานะเข้าเบ้าตาหรือจิ้มหัวผมว่าตรงนี้นี่อันตรายมากกว่านะครับ นั้นผมไม่แนะนำนะครับว่าให้เอาพระโลหะนะมีขนาดใหญ่เข้าไปไว้ในรถนะฮะ นะอย่างบางคนที่ห้อยไว้เนี่ยห้อยเหรียญไว้เต็มเลยเนี่ยเต็มพวงมาลัยเนี่ยนะใส่ไว้เต็มอันนั้นเนี่ยถ้าเยอะเกินไปแล้วมีน้ำหนักบางองค์มีน้ำหนักผมว่านะครับเอาออกดีกว่า เอาออกดีกว่าท่านพกเป็นผ้ายันนะหรือพกเป็นผ้าเนื้อผงนะอะไรแบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันอันตรายฮะ แล้วถ้าเรามีเด็กเล็กๆด้วยยิ่งอันตรายใหญ่เลยนะครับเบรกแล้วมันนะมันหลุดแล้วมันลอยเนี่ยโอ้โหนะอันตรายจริงๆนะครับไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำเพราะผมเห็นเนี่ยรถหลายคันนะรถหลายคันเนี่ยเอาพระขนาดนะขนาดบูชาเนี่ย แล้วมีน้ำหนักเนี่ยที่เป็นโลหะเนี่ยเอาไปวาง ไม่สนับสนุน นะไม่สนับสนุนเพราะว่านะมันอันตรายฮะมันเกิดอันตรายได้แต่ถ้าเป็นเนื้อผง นะเนื้อผงองค์เล็กๆนะอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยผมเห็นมีนะครับนะจะใส่ครอบแก้วก็ได้นะองค์เล็กๆนะฮะจะใส่ไว้หน้ารถอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยนะครับนะคอนโซลอ่ะบางทีไปใส่แล้วคุณก็เอากาวใส่ไว้นะกาวบางตัวเนี่ยมันโดนความร้อนน่ะ มันทำให้หลุดง่ายนะครับอย่างเทปสองหน้านี่ก็หลุดเหมือนกันนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วงแล้วก็ถามเข้ามาเนี่ยอย่างเนี้ยจะไว้จะหันยังไงฮะเอาหน้าออกหรือเอาหน้าเข้าผมว่าได้ทั้งคู่เลย ได้ทั้งคู่ถ้าคุณชอบในการอาราธนานะครับ ชอบในการจะไหว้ก่อนบางคนขึ้นรถแล้วไหว้ก่อนฮะนะไหว้ท่องคาถาก่อน ผมแนะนำให้ท่านหันเข้าหาตัวฮะ ถ้าท่านขึ้นรถมาปังท่านไหว้แล้วท่านเนี่ยท่านหันเข้าหาตัวแต่ถ้าท่านขึ้นรถขึ้นมาแล้วท่านไปเลยเนี่ย ท่านหันออกนะหันออกครับนะก็คือว่าท่านนะคุ้มครองท่านอยู่แล้วแหละนะหันออกครับ นะแต่ถ้าท่านจะอาราธนานะครับนะจะสวดมนต์ก่อนอะไรก่อนเพราะบางคนขึ้นรถมาก็ต้องไหว้ก่อนเนี่ยนะครับนะก็ไหว้ก็ให้พระท่านหันมาหาเรานะครับแล้วก็ไหว้แล้วก็นะก็สวดมนต์อะไรก็คาถาก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าท่านไม่ค่อยได้ไหว้ไม่อะไรจะเอาไว้คุ้มครองรถอย่างเดียวท่านก็หันหน้าออกได้ฮะ หันหน้าออกไปด้านนอกนะครับนะเพราะนะเวลาออกไปเนี่ยก็จะพระท่านก็จะหันไปทางเดียวกับเรานะฮะไอ้ตัวนี้ก็แนะนำเพราะว่ามีคนถามเข้ามาผมว่าไอ้ปัญหาแบบเนี้ย มีเยอะครับมีเยอะแล้วก็ถามเข้ามาเหมือนกันอย่างเรื่องของสีรถ นะสีรถที่เขาบอกว่ามันมีหมอดูทักว่าสีเนี่ยไม่โฉลกกับตัวเองตัวเองใช้รถสีนี้ไม่ได้แต่เผอิญว่าตัวเองชอบแล้วไปซื้อมาแล้วก็เลยไปติดสติ๊กเกอร์นะติดสติ๊กเกอร์ว่ารถคันนี้สีแดงบ้างรถคันนี้สีดำบ้างรถคันนี้สีขาวบ้างนะท่านอย่าไปติดเลยครับ นะท่านอย่าไปติดเลยนะเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะไม่ได้อะไรหรอกนะท่านมั่นใจท่านเอารถท่านไปให้พระทำพิธีนะฮะปิดทองให้เจิมให้ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะไม่ต้องไปหลอกอ่ะไม่ไปหลอกใครอ่ะท่านหลอกใครเนี่ยท่านติดเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าการติดนะสติ๊กเกอร์ว่ารถในสีนู้นสีนี้หลอกใครฮะ หรือว่าหลอกตัวเองหรือว่าหลอกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าหลอกพวกอะไรต่อมีอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้ว่า นะมันไม่ได้อะไรนอกจากจะได้ทางใจท่านอ่ะถ้าท่านทำแล้วท่านจะสบายใจก็ทำไปเถอะนะถ้าทำแล้วสบายใจนะก็คือว่านะติดแล้วท่านสบายใจอ่ะนะรถคันนี้สีอะไรแล้วติดแล้วท่านสบายใจท่านก็ติดไปฮะ มันก็ไม่มีอะไรผิดแล้วนะไม่มีอะไรผิดหรอกนะครับไอ้เรื่องตรงเนี้ย คุณสงกรานต์อาจารย์ครับผมว่าเอาพระมาสององค์เลยครับองค์หนึ่ง องค์หนึ่งหันหน้าออกอีกองค์หันหน้าเข้าครับอาจารย์ แล้วแต่คุณน่ะ <laughs> แล้วแต่คุณน่ะคุณสบายใจคุณก็เอาอ่ะ <laughs> นะโอ้เป็นวิธีแก้นะเป็นวิธีแก้นะ นะหันหน้าออกองค์หนึ่งเข้าองค์หนึ่งสบายใจนะได้ครับไม่มีปัญหาหรอกนะ อาจารย์โจ๊กพิษณุโลกเขาติดสติ๊กเกอร์หลอกยมทูตครับคุณอา กลัวยมทูตเอาชีวิตไปอ๋อเหรอ คุณคิดว่า ยมทูตสมัยนี้เขาโง่เหรอ <laughs> ยมทูตเขาโง่อ่านเดี๋ยวเผลอๆนะถ้าบอกว่าเขาโง่จริงๆเขาอาจจะอ่านหนังสือไม่ออกก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะโอ้แล้วคุณคิดว่ายมทูตท่านโง่หรือไงเนี่ย ไปหลอกท่านได้คุณนาที อาจารย์ครับขอความรู้เกี่ยวกับขุนแผนพายชุมพลหน่อยครับนะคุณชงมาอีกแล้ว นะคุณชงมาอีกแล้วเนี่ยผมจะบอกให้นะครับว่ารายการเราเนี่ยถ้าท่านถามมาผมพยายามจะหาคำตอบให้กับท่านนะ เผอิญว่าพายชุมพลเนี่ยนะพายชุมพลเนี่ยตอนนี้เห็นคนถามกันเยอะนะขุนแผนก็ยังไงก็ยังอยู่ในใจของผู้คนพายชุมพล นะครับเป็นพิมพ์สะดุ้งมารกลับ นะท่านดูนะครับพระขุนแผนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีอยู่สองพิมพ์ที่นิยมก็คือพิมพ์สมาธิกับพิมพ์สะดุ้งมารนะสองพิมพ์นะสองพิมพ์หรือเขาเรียกว่ามารวิชัยนั่นแหละนะในนี้เนี่ยผมเผอิญว่าผมไม่มี นะไม่มีขุนแผนมาเตรียมไว้ให้ท่านดูนะครับแต่ว่านะผมให้ดูขุนแผนนะขุนแผนองค์ที่ผมมีอยู่แล้วกันนะเป็นพายกุมารของหลวงปู่สิงห์เนี่ยท่านดูฮะอันเนี้ยเนี่ยท่านดูอันนี้คือสมาธิที่นี้เขานิยมทำกันฮะสมาธิแต่ในส่วนของพายชุมพลเนี่ย พายชุมพลเนี่ยเขาเป็นมารวิชัยสะดุ้งมารกลับอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับนะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีข้อมูลของพายชุมพลอยู่นะครับนะพายชุมพลเนี่ย นะพายชุมพลเป็นวัตถุมงคลที่ สร้างปีต่อจากพายกัญญาฮะพายกัญญาเขาสร้างเมื่อปี57พายชุมพลสร้างปี58นะแล้วก็เป็นรุ่นที่มีมวลสารพายกัญญาอยู่ด้วย นะครับแล้วเป็นรุ่นที่ นะใครๆก็ถ้ารู้ประวัติอะไรความเป็นมาแล้วเขาจะเก็บกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับ รุ่นนี้นะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนะท่านถามมาก็เลยจะต้องตอบนะครับนะบางคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่หลายคนไม่รู้แต่ท่านเนี้ยต้องการคำตอบผมจะบอกให้นะพายชุมพลจริงๆเขามีสองบล็อกฮะ นะสองบล็อกก็คือว่านะเขาจะมีบล็อกหลังเรียบ นะแล้วก็บล็อกหลังยันไอ้ที่หลังเรียบเนี่ย เขานะเขาปั๊มพระแค่ แค่นำเลิกนะฮะแค่นำเลิกรู้สึกว่าจะ109องค์เท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ปั๊มนะครับเพราะว่าเขาจะปั๊มแต่นำเลิกเฉพาะบล็อกนี้แล้วก็ทำลายบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว นะ นำเลิกนะนำเลิกเนี่ยเขาเป็นหลังเรียบฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนำเลิกเนี่ยนำเลิกเขามีเนื้อนี้เนื้อเดียวแล้วเป็นหลังเรียบนำเลิกนะฝังตะกรุดทองคำอันนี้เป็นนำเลิกนะครับเนี่ยฮะ สะดุ้งมารกับพายชุมพลเนี่ยเขาเป็นแบบนำเลิกนะครับนำเลิกเนี่ยจะเป็นเนื้อ สีน้ำหมากแดงพระอาทิตย์ หลังตะกรุดทองคำอันนี้นำเลิกนะนำเลิกเนี่ยมีน้อยมากนะครับมีน้อยมาก นะบล็อกเนี่ยทำแค่108องค์เฉพาะนำเลิกนะครับ นะเฉพาะนำเลิกส่วนเนื้ออื่นๆพายชุมพลก็จะมีนะจะมีแบบนี้ นะจะมีแบบนี้เนี่ยฮะ ทำไมพายชุมพลเนี่ยเขาถึงชอบเล่นแล้วทำไมเล่นกันได้ง่ายเพราะว่า พายชุมพลมีประวัติชัดเจนแน่นอนทั้งในหนังสือ ในเว็บไซต์แล้วก็ใน YouTube นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นะจะไปอยู่ในต่างประเทศเยอะมากเนี่ยครับ แต่ละเนื้อแต่ละเนื้อเขานะมีความ สวยงามโดยเฉพาะเนื้อน้ำเงินมนุษย์ น้ำเงินมนุษย์ยูนะครับก็เนี่ยน้ำเงินเนี่ยนะครับ น้ำเงินมนุษย์ยูรับทรัพย์เนี่ยนะครับโรยแบงค์เสกหลวงพ่อคูณหลังฝังตะกรุดนะก็เขาจะมีนะจะมีแบงค์อยู่นะอันเนี้ยก็จะเป็นแบงค์ร้อยเสกของหลวงพ่อคูณที่ทันสมัยหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็จะมีนะจะมีแบงค์20เสกอันนี้ก็หลวงพ่อคูณที่ทันสมัยหลวงพ่อคูณด้านหน้านะแบงค์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันบางองค์ก็เยอะบางองค์ก็น้อยนะครับนะนี่ อันเนี้ยที่เขานะเขาเล่นกันฮะ นะด้านหลังเป็นอักขระยันต์ นะอักขระยันต์ ยันกลับทั้งหมดนะต้องส่องฮะ ต้องส่องกับกระจกนะฮะเพราะเป็นยันกลับทั้งหมดเลย ส่วนพิธีปลุกเสกเนี่ย ได้เนี่ยนะครับนี่มีผงพายกัญญาเนี่ยนะฮะนี่ นะผงพายกัญญาผสมลงไปนะครับในรุ่นนี้นะรุ่นนี้ใช้ผงพายกัญญาผสมลงไปด้วย นะครับ แล้วก็ นะพิธีเนี่ย นะจัดแบบ นะอลังการทีเดียวเนี่ยครับนะก็จะมีหลวงปู่แขกนะหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์เนี่ยท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็นะหลวงพ่อสวัสดิ์หลวงพ่อสวัสดิ์นี่ท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับนะหลวงพ่อสวัสดิ์นะแล้วก็มีนะมีหลวงพ่ออนันต์นะมีพระอาจารย์ติ๋ว แล้วก็หลวงพ่อจรที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นี่นะครับ นะอันนี้สร้างเมื่อปี58นะครับ58นะแล้ว แล้วท่านเนี่ยฮะ คือพอของออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับออกมาปุ๊บนะหลังจากที่เขาเสกเรียบร้อยแล้วก็มีคนนะมีคนบูชาไปแล้วก็นะถูกรางวัลนะฮะถูกหวยเนี่ยครับนะก็จะเป็น นะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เนี่ยครับ อักขระยันต์นะ เนื้อเขาเนี่ย เนื้อเขามีนะครับมีนำเลิก นะนำเลิกเนี่ย108 องค์ มีฝังตะกรุดทองคำเนี่ยนะครับแล้วก็มีเนื้อฟ้าบูชาครูนะ99 องค์เนื้อม่วงเทวกัญญา99 องค์เนื้อชมพูโภคทรัพย์99 องค์เนื้อยมกปฏิหาร99 องค์เนื้อขาวรัตนชาติ99 องค์นี้เป็น นะ เป็นในส่วนของ ตะกรุดทอง นะครับ เนี่ยครับนะท่านถ้าท่าน ดูจากหนังสือเล่มนี้นะครับนะพายชุมพลนะก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ถามเข้ามาผมลงรายละเอียดไปไม่เยอะนะครับเพราะว่า นะหลายท่านรู้แล้วฮะหลายท่านรู้แล้วพอดีว่าท่านถามเข้ามาก็ตอบไปแล้วกันนะครับ นะคุณสุภาพนะครับคุณน้ำสู่สวัสดีครับ อิงฟ้าพระใหม่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณประเสริฐสวัสดีครับชมอยู่พังงา นะ อิงฟ้าขอข้อมูลราชันพยัคฆ์หลวงปู่มหาศิลาครับ นะคุณธนภพ คุณจิรายุพายชุมพลผมคล้องแล้วประสบการณ์ตรงครับทั้งแคล้วคลาดเมตตาโชคลาภครับต้องอาราธนาดีๆครับของผมน้ำเงินแบงค์20เยอะมากยืนยันครับนี่ฮะนะคุณธนภพนี่พอใส่เนี่ยเขาบอกเนี่ยนะครับ พระเครื่องเนี่ยเวลาใส่แล้วเราจะสัมผัสได้นะคนที่ใส่เนี่ยจะสัมผัสได้อย่างผมใส่อยู่เนี่ยนะที่ผมใส่อยู่เนี่ย ผมก็สัมผัสได้ก็คือเรื่องเมตตาบารมีเนี่ยนะครับนะสัมผัสได้จริงๆตรงเนี้ย หลายๆอย่างนะครับนะผมก็ใส่ติดนะใส่ติดเลยนะเพราะว่า พระขุนแผนเนี่ย เป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วนะครับจริงๆโบราณก็สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธชินราชในซุ้มเรือนแก้วนะครับนั้นเนี่ย นะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กใส่ได้หมดแล้วครับนะ พระขุนแผนนะ แล้วปัจจุบันขุนแผนก็ นะมีสร้างออกมาหลายรุ่นหลายวัดนะครับ ท่านก็ดูว่าท่านชื่นชอบนะชื่นชอบ รุ่นไหนนะของเกจิองค์ไหนสร้างนะครับ